สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งความงดงามอลังการ ความยิ่งใหญ่ของบุญประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา อยู่บ้านฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ไปชื่นชมประเพณีดั้งเดิมของคนอีสาน ไปเบิ่งนำกันครับ คนอีสานมีวิถีชีวิตผูกพันกับข้าวมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ เอาข้าวเปลือกข้าวเหนียวที่เม็ดงามสมบูรณ์ที่สุดเอามาคั่ว ใช้ความร้อนพอดีมันจั่งสิเป็นข้าวตอกแตกขาวๆออกมา ละมาคอยเขี่ยคอยคัดเอาแต่ซุมที่มันเป็นแผ่นงามๆเด้บาดนี้ จั่งสิเอามาร้อยเป็นมาลัยได้ กว่าสิร้อยเป็นเส้นเป็นสาย จะแม่นเพิ่นมีความเพียรพยายามหลายคัก พอเฮ็ดเสร็จแล้ว แต่ละคุ้มแต่ละหมู่เพิ่นก็เคลื่อนขบวนของมาลัยข้าวตอกเพิ่นออกมาอวดโฉม ให้เราได้ชื่นชมความประณีต ความงดงาม ความอลังการ อาบู๊ย ตาออนซอน จะแม่นเฮ็ดงามคัก มาลัยข้าวตอกก็มีอยู่สองแบบ คือมาลัยสายฝน เราก็ร้อยเป็นเส้นสายยาวซื่อๆ แล้วก็มาลัยข้อ ก็คือการร้อยเป็นสายแล้วก็มามัดเป็นข้อเป็นพวง มันละสะท้อนให้เห็นว่าคนในท้องถิ่นนี่มีความรักความสามัคคี แล้วก็มีความศรัทธาในพุทธศาสนา จั่งเฮ็ดได้งามปานนี้ มีความเชื่อว่าข้าวนี่มีคุณค่า เป็นของบริสุทธิ์ เป็นของสูง เลยเอามาเฮ็ดเป็นมาลัยข้าวตอก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สื่อความหมายแทนดอกมณฑารพ ซึ่งเป็นดอกไม้แห่งสรวงสวรรค์ ที่สิเบ่งบานเฉพาะวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า เช่นวันประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน แล้วก็วันที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ คือวันมาฆบูชานี่ล่ะ สืบสานประเพณีอันดีงาม หาเบิ่งไสบ่ได้อีกแล้ว มีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย งามงาม ออนซอนบ้านเฮาเด้อ